ก็คิดว่ามันเป็นเหมือนกับ คำตอบแรกแล้วก็คำตอบสุดท้ายของคู่บ่าวสาวนะคะ และอย่างหนึ่งเราในเมื่อการแต่งงานมันเป็นงานแต่งงานที่มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ ก็ไม่อยากที่จะ ไปลองผิดลองถูก ก็เลยเลือกที่จะมาที่นี่ค่ะ ก็คือ เหมือนกับ เราได้แบบสินค้ากับกับราคาที่มันแบบ แมทช์กับคุณภาพค่ะ แล้วอีกอย่างหนึงก็มั่นใจ เพราะว่า พอนึกถึงที่สุดก็คือก็คือที่นี่ค่ะ
ก็ประทับใจทุกอย่างนะครับกับฟินาเล่ ครับที่ได้ใช้บริการ
ประทับใจในความมืออาชีพแล้วก็ชุดที่แบบ อ่ามันปักมันสวยอะค่ะแบบดูแล้วก็รู้สึกว่าแพงสวยสวยแพงโบนะคะเป็นผู้การแบงค์อยู่ที่กรุงเทพค่ะ
ครับติงครับพอดีก็เป็นผู้การแบงค์ดูแลด้านกฎหมายอยู่ที่ภูเก็ตครับ
ก็ใช้บริการชุด พรีเวดดิ้ง ก็ถ่ายภาพ พรีเวดดิ้ง นี่ก็มีในสตูกับ outdoor นะคะ ก็ ทีมงานดูแลดีมากเลยค่ะ
ชุดได้ลองแล้วก็ อลังการมากครับ ปลื้มกับเจ้าสาว ทีมงานก็น่ารักทุกคนนะครับโดยเฉพาะช่างแต่งหน้าดูแลดีมาก
ก็อยากให้เข้ามาดูนะคะ เพราะว่าทั้งชุดแล้วก็ คำแนะนำจาก
จากทีมงาน
ผู้เชี่ยวชาญที่นี่อะค่ะ ก็จะ เลือกแบบที่มันเหมาะสมกับแต่ละคู่ค่ะ ซึ่งที่นี่ก็ให้คำแนะนำเราเป็นอย่างดีค่ะ ก็ ประทับใจในความมืออาชีพ แล้วก็ชุดที่แบบ มันปักมันสวยอะค่ะ ดูแล้วก็รู้สึกว่าแพง สวยสวยแพง เออแล้วแล้วเราก็ได้ไปถ่าย พรีเวดดิ้ง ทั้ง indoor กับ outdoor ก็
ทีมงานก็ดูแลดีมาก
ทีมงานดูแลดีมากเลยค่ะ
ครับ พรีเวดดิ้งที่ไปถ่าย outdoor ก็ ตอนแรกๆก็รู้สึกเกรงนะพอไปถ่ายวันจริงๆสนุกมากครับก็ทีมงานเขาแนะนำใจดี
แล้วเป็นกันเองนะคะแล้วก็แบบ
ถ่าย กันเองมาก
ช่วยแก้ปัญหาอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รักก็คือรักหลงก็คือหลง จะถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ก็ฉันนั้นเป็นว่า